แปรงสีฟันสำหรับเด็กนะคะ เลือกที่ขนแปรงนุ่มกำลังดีนะคะ ปลายหน้าตัดตรงนะคะเนาะแล้วก็ปลายขนแปรงกลมมนนะคะ จะได้แปรงฟันนะคะ เอาขี้ฟันนะคะออกมาได้ดีนะคะ แล้วก็ไม่บาดไม่ระคายเคืองเหงือกลูกนะคะ แล้วก็ถ้าคอแปรงโค้งงอได้แบบนี้นะคะ ก็จะดีมากเลยนะคะ ลดการที่จะแบบไปทิ่มคอนะคะ หรือว่าไปทิ่มเหงือกลูกนั่นเองนะคะ ด้ามจับนะคะ จับถนัดมือผู้แปรงแบบนี้เวลาที่เราแปรงฟันให้ลูกนะคะ แปรงจะได้ไม่เลื่อนหลุดลงไปในช่องปากลูกนั่นเองนะคะ จะเลือกใช้เป็นแปรงสีฟันเด็กคินดี้เหมือนกันกับแม่โบก็ได้นะคะ ที่ออกแบบแปรงนะคะ แล้วก็พัฒนาร่วมกับทันตแพทย์นะคะ จึงมีความเข้าใจนะคะ ช่องปากของเด็กอย่างที่สุดค่ะ ส่วนยาสีฟันสำหรับเด็กนั้นนะคะ ยาสีฟันเด็กหลอดแรกเลือกที่ฟลูออไรด์ หนึ่งพัน ppm นะคะ เพื่อช่วยทำให้ฟันแข็งแรงลดโอกาสการเกิดฟันผุเนาะ ถ้าคุณแม่กังวลเรื่องของกลิ่นปากเรื่องของคราบพลักที่ฟันลูกเลือกยาสีฟันเด็กที่มีนวัตกรรม Pre and Probiotics นะคะ ก็จะช่วยเรื่องนี้ได้นะคะ อันนี้เป็นสูตรใหม่ของคินดี้เขานะคะ ใช้ได้เลยนะคะกับลูกที่อายุตั้งแต่ หก เดือนขึ้นไปหรือว่าฟันซี่แรกก็สามารถใช้เป็นยาสีฟันเด็กคินดี้หลอดนี้แปรงฟันให้กับลูกได้เลยค่ะ หรือจะเป็นสูตรดั้งเดิมของเขาก็ได้นะคะ ก็จะมีตั้งแต่ฟลูออไรด์ หนึ่งพัน ppm แล้วก็ฟลูออไรด์ หนึ่งพันห้าร้อย ppm นะคะ ชอบใจแบบไหนเลือกได้เลยจิ้มได้แต่การด้านล่างคลิปนี้ค่ะ